นี่ลาบควายครับ ลาบควายเนื้อควายนะครับซื้อมา เนื้อควายครับกับผักหูเสือ ผักหูเสือ ปลูกอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ คือพี่น้องกินหอม หอมก็มีอย่างไรเด้อสิ เอาพริกนะครับ ซอยพริกแล้วก็ หอมแดง <laughs> หอมแดงแล้วก็ ขี้เพี้ยต้มแล้วให้ยายตาดำคนสู้ เอาครับเพี้ยเอาใส่เบิดบ่ได้เลยครับเดี๋ยวค่อยๆ มันมีทรายครับ เนื้องัวมันต้มแล้วครับ ต้มกรองแล้วครับ เพี้ยก็จะใส่ทำนี่อันนี้ชิมซะ ครับ อ่ะ อันนี้
มาปรุงเอาสิจับให้
มาพี่น้องมา ชูรสด้วยครับ ใส่หลายเท่าแรงแซ่บชูรส ไปยังสู้ พริก ไม่ต้องเอียงนะครับ เออ เอาเดี๋ยวครับที่นิ่งๆเอาเนี่ยเอาพริก
มาสีเขาตายหั่นนะ
ก็เข้าดอกเอา
ควางนี้นี่นะมันยังเด็ก
พริกครับ ข้าวคั่ว ขัวหอมๆนะครับ พี่น้อง ข้าวคั่วคั่วหอมเอาเจ้าคนเอา เดี๋ยวให้เมียคนให้ครับ คน สกเล็กสกเล็ก น้ำปลาไปท่านใส่ใส่น้ำปลาเอาเกลือมาใส่หน่อยนะ ลาบควายครับ คนเข้ากัน ลาบซีนควายเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับ โอ้ยหอมข้าวคั่วบ่พี่น้อง นี่ใส่เท่าน้ำปลา ใส่ลายรสน้ำปลา เกลือเอาเกลือมาใส่เกลือมาใส่อันนี้ใส่ที่หลังเลยครับพี่น้อง อันนี้ใส่ที่หลังบ่เป็นมีดเด้ครับอันนี้ <laughs> หอมนี่ใส่ที่หลัง ผักใกล้แก้มกันประมาณนี้ครับ หอมใส่ที่หลัง
มาชิมมันกัน
เอาเกลือมาใส่ด้วย โอ้เกลือมาใส่พอดีเลย ดีขวดไม่บ่เฮ้ย ดีขวดไม่บ่ เกลือใช่ไหม ใช่เบิดละ ดีขวดมา พี่น้องเหนียวตุยๆเลยลาบควายครับ ลาบควายลาบควาย
บ่มีดอก
Buffalo Buffalo
บ่มีอีกขวด
ลาบเหนียวควายครับ
มื้อเช้านี้คือบ่ขอเขาเจ้ามา
แซ่บแบบดีใช่ครับโอ้ผักหอมใส่พอแล้ว ผมบึบรส มา คนบัดนี้ เอาพี่น้องจังไปอยู่ไปกินน้ำกันบัดนี้ครับ อ่ะพี่น้อง ลาบกันแล้วครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ จับกล้องกินรถพี่น้อง ลาบควายได้มื้อนี้ครับพี่น้อง เนี่ยควายบ่อีหลีเห็นบ่ไปทางเหนือมันบ่ได้กินเลยครับอันนี้ ตลาดหนองบัวซอก็มีเจ้าหนึ่งเขาเจ้าขาย สะระแหน่พี่น้อง ครับ ครับครับ สุดยอด30 กีบก็มีได้ครับ ลาบเหนียวควายครับ ใบหูเสือ ปลูกอยู่หลังบ้าน ขอทานดูแซ่บเลย ข้าวเหนียวใหม่ คำใหญ่เลยพี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่อ่อนๆครับ คำเข้าตาเหลียกเลย โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ นี่ เข้ากันได้ดี แล้วผักเสือ หอม แซ่บครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ